สวัสดีครับวันนี้วันที่ 21 เดือนมีนาคม 2565 ครับวันนี้พามาชมสินค้ามือสองร้านพิเนตรโยนะครับเข้ามาใหม่นะครับอย่างเช่นนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ตัวนี้ ไมโครเทคนะครับ MT 4800นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่สภาพใหม่มากครับ ราคาอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ 11,500 บาท วาเทคนะครับ 3,600 RMS นะครับ 18,500 บาทครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ AJ นะครับ AJ 3000 VZ นะครับแท่นละ 9,000 บาทนะครับสภาพสวยๆครับ ไปเลยนะครับ 9,000 บาทนะครับพร้อมส่งให้ครับฟรี นะครับ ก็มีสินค้าหลากหลายครับ ดูนะครับ ก็มี โฮนิกสภาพใหม่มากครับ โฮนิกโปร15นะครับ แล้วก็ทับ 6,000 นะครับ i 6,000 นะครับ แล้วก็มี NTS นะครับ CX 4,000 นะครับ แล้วก็ CS 5,000 นะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ หรือว่า XR 16 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 14,000 บาทครับ โอนิก Pro 15 นะครับ T แล้วก็ Pro 10 นะครับสนใจสอบถามมาได้นะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ หรือว่าจะเป็น Vox 15 นะครับ i 6,000 นะครับหรือว่า 10D นะครับ 9D นะครับสนใจ Vox 15 ตัวนี้นะครับ 13,500 บาทครับ Vox 15 สภาพสวยครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ หรือว่าจะเป็น ตู้นะครับเอฟฮอนนะครับ เอฟฮอน20 ใบนะครับตัวนี้สภาพสวยๆครับ ใบละ 1,800 บาทครับ สภาพสวยมากครับ ไม่ได้เป่าฝุ่นเลยนะครับ หรือว่าตู้อยู่ด้านนอกก็มีนะครับ มือสองมีพอมีให้ท่านเลือกอยู่นะครับ ตู้เอฟฮอนนะครับ มี20 ใบนะครับตัวนี้นะครับของ Eat Audio นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ สนใจชิ้นไหนตัวไหนนะครับสอบถามมาได้นะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ นะครับตัวนี้นะครับ หรือ mix ตัวนี้นะครับ mix ตัวนี้ ราคาไม่แพงครับ 6,500 บาทนะครับตัวนี้สไลด์ดีไม่มีข้อแคกนะครับ เป็นรุ่นสปิริตนะครับ ไลฟ์โฟนะครับแท้นะครับตัวนี้เสียงดีมากครับ นะครับสนใจก็แวะสอบถามมาได้นะครับหรือว่าจะเป็นซาวครับ ซาวครับนะครับ สภาพสวยๆครับ LX7 นะครับ ตัวนี้ อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับสภาพสวยครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ยามาฮ่าแท้นะครับ MG นะครับ โทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 ครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก rack นะครับ rack ราคาบ้านๆนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ หลายรุ่นหลายแบบครับ rack ใส่เครื่องปรุง นะครับ หรือว่า step down นะครับ120 แอมป์80 แอมป์100 แอมป์นะครับ อันนี้ นี่ก็พอมีอยู่นะครับ สนใจโทรสอบถามมาได้นะครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอาส่วนหนึ่งไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับร้านพิเนตรออดิโอครับ หรือว่า เฟซบุ๊ก พิเนตคำนี้ภักดี นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ